ครับพี่เอลก็เดี๋ยวเรามาต่อที่คำถามที่คำถามต่อไปเลยนะครับ
ของง่ายๆกว่าเดิมนิดนึง
ของง่ายกว่าเดิม <laughs> เมื่อกี้อากี้ยากไปเหรอครับ
ของแรกยากไปนิดนึง
อีกท่านหนึ่งครับถามมาเกี่ยวกับเรื่องคราวนี้เรื่องเขาถามว่า ทำไม เราถึง หลงรักคนที่หลงตัวเองครับเขาบอกว่าเขารู้สึกเขาที่ผ่านมาเขาหลงรักคนที่หลงตัวเองเห็นแก่ตัวเป็นคนแบบมีลักษณะจอมบงการชอบสั่ง นะครับมีแฟนกี่คนกี่คนก็เป็นแบบนี้ตลอดครับแล้วก็อยากรู้ว่าพฤติกรรมเนี้ยมันเกิดจากอะไรมันมีประโยชน์ยังไงแล้วมันมีเสน่ห์หรืออะไรยังไงหรือเปล่าทำไมเขาถึงมีแฟนที่เป็นอย่างนี้ตลอดครับคนถามเป็นผู้หญิงนะครับต้องบอกก่อน อืม
โอเคจริงๆคำถามเป็นผู้หญิงนี่มีประโยชน์ในการ
อืม
วิเคราะห์อะไร
ครับคนถามเป็นผู้หญิง
จริงคำถามนี้ก็ไม่ใช่คำถามที่ง่ายอีกแล้ว <laughs> คืออย่างงี้อันแรกต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ย ในแง่วิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะไม่พยายามแบบ หมายถึงว่าทฤษฎีพวกนี้มันทฤษฎีกว้างๆมันจะไม่พยายามมาบอกเป็นในลักษณะของตัวบุคคลว่าทำไมคุณถึงเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
มันเหมือนกับที่บอกว่า ผู้ชายมีแนวโน้มสูงกว่าผู้หญิงอย่างที่ว่า
อืมอืม
แต่ไม่ได้ว่าผู้ชายทุกคนจะสูงกว่าผู้หญิง
จะต้องส่งครับ
เราจะบอกว่าถ้าอยากให้เด็กสูงต้องทำอะไรบ้างเล่นกีฬากินอาหารที่
อืม
มีพลังงานเพียงพอมีโปรตีนมากเพียงพอและเด็กจะสูงแต่ก็ไม่ทุกคนที่จะสูง
อืม
ถูกไหมฮะคือเราจะบอกได้คร่าวๆว่าแบบคนส่วนใหญ่ ในแง่ของมนุษย์เนี่ยจะเป็นมีทิศทางไปทางไหนแต่ว่ามันจะบางครั้งมันจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้ตรงนั้นไม่ชัดเจน นี่คำถามว่าปกติพวกนี้เวลาคำถามว่าแบบ ถ้าหนูชอบผู้ชายอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยมันอธิบายทางวิวัฒนาการได้ไหมเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าการชอบลักษณะนั้นเป็นลักษณะที่
อืม อืม
เป็นในคนส่วนใหญ่
ครับ
และข้ามวัฒนธรรมเนี่ยเราก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ อย่างเช่นแบบว่า
อืม อืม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 
อย่างหนึ่งที่ชัดเจนคือผู้หญิงแนวโน้มจะชอบผู้ชายที่สู
ครับ
งกว่าตัวเอง
อืม
ถูกไหมฮะคนส่วนใหญ่คือหมายถึงว่าถ้าเราผู้หญิงจะกรี๊ดใครสักคนหรือดาราสักคนผู้ชายแนวโน้มก็จะมีต้องอาจจะตัวสูง
ครับ
หน้าตาหล่อเหลา
ครับ
มีฐานะ
อืม
อันนี้มีแนวมันเป็นลักษณะที่แบบค่อนข้าง universal หมายถึงว่าเป็นสากล
ครับ ครับ
ข้ามวัฒนธรรมพวก
อืม
ล่าสัตว์หาของป่าก็เป็น
ครับ
คนเอเชียก็เป็นคน
ครับ
ต่างชาติก็เป็นแต่ก็จะมีบางคนที่อาจจะไม่ชอบอย่างนั้น
อืม
ถูกไหมฮะแต่ในภาพใหญ่มันเป็นอย่างนั้น
ครับ อืม โอเคนี้ไม่มีปัญหาเนาะ
เดี๋ยวเบรกก่อนก็ได้ครับ
โอเค
อ่ะ
ทีนี้กลับมาที่กรณีของน้องเขาเนี่ยคืออาจจะไม่ตอบคำถามทั้งหมดแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่ว่าเขาบอกว่าเขาชอบคนที่ยังไงเนี่ย
ครับ
เห็นแก่ตัว
คือเขาไม่ได้บอกว่า <laughs> เขาไม่ได้บอกว่าเขาชอบคนที่เห็นแก่ตัวครับพี่เขาบอกว่าเขามีแฟนกี่คนเนี่ย
เอาแต่ใจตัวเอง จอมบงการ
ก็จะมีลักษณะที่เห็นแก่ตัวเป็นจอมบงการหลงตัวเองแต่ผมเดานะอันนี้ผมเดาว่าเขาน่าจะเพิ่งมาค้นพบอุปนิสัยเหล่านี้หลังจากที่คบไปแล้วสักพักอะไรอย่างนี้อ่ะ
โอเค เออเป็นไปได้ใช่กำลังคิดว่าระยะแรกอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นถูกไหมมันจะมีช่วงโปรโมชั่นนี่ไงก็รู้ช่วงแรกผู้ชายก็จะเอาใจอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ตามมันพอจะมีเหมือนกันนะที่แบบว่า
อืมอืม ครับครับ ครับ
คือในหนังสือเนี่ยผมเขียนว่าผู้หญิงนี่แนวโน้มจะชอบลักษณะบางอย่างที่ลักษณะของการที่แบบเป็นผู้ชายใจดีรักเด็ก
อืม
ดูเป็นที่รักของผู้คนถูกไหมอย่างเช่นสมมติผู้หญิงจะกรี๊ดดาราเนี่ยดาราส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นแนวนิสัยดีนิดนึงพอเริ่มมีนิสัยเสียคนจะแบบเริ่มยี้
อืมอืมครับ
ถูกไหม ทีนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไอเดียว่าชอบคนที่ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันที่แบบลักษณะมีความจอมบงการมีความแบบเหมือนกับเป็นเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนิดนึงเนี่ยบางครั้งในผู้ชายเนี่ยบางครั้งผู้ชายประเภทนี้มันจะมีลักษณะเป็น
อืม
alpha male
อัลฟาเมลจ่าฝูงอืม
อัลฟาเนี่ยหมายถึงว่าเออมันจ่าฝูง
ครับ
ทีนี้ในสัตว์ตระกูลลิงที่เป็นมีความสังคมซับซ้อนเนี่ยตัวพี่ตัวเมียเนี่ยมีแนวโน้มจะชอบผู้ชายที่มีลักษณะเป็นผู้นำเป็นจ่าฝูงนิดนึง
อื
ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า
ม
ปกติพวกนี้เวลาเราเลือกคู่เนี่ยถ้าในธรรมชาติการเลือกคู่เนี่ยมันคือการเพิ่มโอกาสที่จะให้ลูกเติบโต มีชีวิตรอดแล้วก็ไปสืบพันธุ์ต่อได้และส่งต่อพันธุกรรมไป
อืมอืม ครับ
ซึ่งผู้ชายที่เป็นจ่าฝูงเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปกป้องได้ดีกว่าหาทรัพยากรซึ่งก็คืออาหารทรัพย์สมบัติได้ดีกว่า
อืม อืม อืมอืม
อันนี้คือภาพกว้างๆ
ครับ
ที่ผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยบางครั้งมันมาคู่กับนิสัยที่ค่อนข้างแบบ
อ่า
จอมบงการนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าจริงๆมันจะมีหนังสือที่พูดถึงนี่ไงว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีนิสัยที่แบบบางครั้ง
จอมวงการ อืม
นิสัยบางอย่างการที่บางครั้ง การเป็นผู้นำบางครั้งเนี่ยมันจะมาด้วย trait ที่มาด้วยลักษณะบางอย่างที่อาจจะไม่ใช่ลักษณะที่น่าคบหานะ
อืมอืม
แต่เขาเป็นผู้นำที่ดี
ครับ
ในภาวะคับขันหลายๆอย่าง
ครับ
ในสิ่งแวดล้อมบางสิ่งแวดล้อมแหละเราต้องการผู้นำแบบนั้น
อืม
ฉันก็เลยก็คือสรุปก็คือคำตอบก็คือว่า ไอ้ลักษณะที่น้องชอบแบบคล้ายๆกับผู้ชายคล้ายอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะอธิบายได้จากการที่ว่าคนคนนี้เขามีลักษณะหลายๆอย่างที่มีลักษณะความเป็น
อืม
alpha male
อ
เป็นผู้นำผู้ชายที่มั่นใจตัวเอง
ื ม อืม
กล้านำ
อืม
คล้ายๆกับว่ากล้าตัดสินใจ
อืมอืมอืม
ซึ่งมันอาจจะมีเสน่ห์ ที่พอพูดตรงนี้ผมนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือคำถามมันจะมีคำถามที่ครั้งเคยอ่านเจอนานมากแล้วเขาพูดถึงว่าทำไมผู้หญิงถึงชอบลักษณะผู้ชายที่
อืม
bad boy นิดๆก็คล้ายๆกันนะลักษณะ bad boy นี่ส่วนหนึ่งก็คือลักษณะเขาจะมีความลักษณะแค่แบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมีความผู้นำ
อ่าอ่าอ่า อืม ครับ
รู้สึกไม่แคร์ใครกล้าตัดสินใจอะไรพวกนี้ต่างๆแล้วมีความเป็นอัลฟาอยู่ในตัว
อืมอืม
ซึ่งอยากจะทำให้ดึงดูดผู้หญิงคนกลุ่มบางกลุ่ม
อืม ได้มากกว่า
อาจจะสมมติเขาเป็น bad boy คนอื่นแต่ว่า nice กับเราอย่างเงี้ยถูกไหมนึกออกไหมอันนี้ผู้ชายมีเสน่ห์
โอ้นี่เป็น ในฝันของผู้หญิงเลย
ใช่ก็คือแบบดูเป็น bad boy เร็วมากแต่กับฉันนี่ฉันยอมเขายอมทุกอย่าง
อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยปกป้องฉันทุกอย่างทำทุกอย่างได้เพื่อฉัน
ม ครับ
ถูกไหม
อืมอืมอืมเอาเรื่องนี้มันในทางวิวัฒนาการอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมครับว่า alpha male เนี่ยแต่ว่า อบอ้อมอารีไม่ได้เห็นแก่ตัว
เป็นไปได้
อืม
ก็อย่างที่บอกไงมันจะมีหนังสือที่จริงๆมันหนังสือพวกแนวพวกการตลาดแนวผู้นำพัฒนาคนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดถึงว่าผู้นำแต่มันไม่มีผู้นำที่เหมาะที่แบบดีที่สุดแบบเดียว
ครับครับ ครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างในสังคมที่ ไม่มีความขัดแย้งกันมากอะไรเงี้ยเราต้องการผู้นำที่ลักษณะคล้ายๆแบบคนที่แบบเป็นคน ช่วยเหลือคนอื่นโอบอ้อมอารีดูแลคนอื่นแต่ในสมมติได้เกิดในสมมติไปเกิดใน ผู้นำอย่างผู้นำของหมู่บ้านบางระจันอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ในยุคที่มันมีการสงคราม
ครับ
มีความไม่แน่นอนเนี่ยเราไม่ต้องการผู้นำที่อ่อนแอถูกไหมเราไม่ต้องการผู้นำที่ใจดีหรือต้องอะไรพวกนี้เราต้องการผู้นำที่เข้มแข็ง
อืม ครับ
ในประวัติศาสตร์เนี่ยเวลาพูดถึงอ่านแล้วผมอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะมีพูดถึงกษัตริย์ในสมัยก่อนของยุโรปอย่างเงี้ย
ครับ
บางครั้งผู้นำเนี่ยฟังดูแบบเหมือนกับแบบเป็นแนวแบบพ่อที่ดีรักประชาชน
อืม อืมอืม
แต่ว่าจะมีไม่แข็งแรงในแง่การต่อสู้ไปนำทัพหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบนำไปสู่ความหายนะเนี่ยก็จะเป็นกษัตริย์ที่ฟังดูอ่อนแอ
อืม อืม อื
แต่เราก็คิดว่าถ้าคนคนนี้มาอยู่ในยุคปัจจุบันซึ่งมีสงครามระหว่างกันน้อยประเทศยกตีกันน้อยเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้นำที่ดี
ม เออเออ ครับ อืมอืม
คือพัฒนาทางด้านศิลปวัฒนธรรมทางด้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ดันไปทำตอนที่มันเป็นยุคที่มีสงครามเนี่ย
อืม
มันก็เลยเป็นผู้นำที่อ่อนแอไป
อ๋อแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
ใช่ก็คือไม่มีผู้นำที่ดีแบบประเภทเดียว
ครับ อืม
ผู้นำที่ดีต้องเหมาะกับบริบทนั้นๆสถานการณ์นั้นๆสังคมนั้น
ครับ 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 อันนี้จริงๆเขาถามว่าเขา
ๆเราไปไกลนะ <laughs> จากเรื่องความรัก
<laughs> แต่ผมว่ามันเกี่ยวข้องกันเรื่องมนุษย์เนาะเรื่องแบบว่าผู้นำเรื่องกันแต่การที่มีแฟนอย่างเงี้ยครับพี่ผู้ชายไปเป็นแฟนกับผู้หญิงอย่างเงี้ยมันก็คือ
ใช่ใช่
ใช้คำว่าปกครองก็ไม่ได้นะดูแลแค่คนเดียวอย่างเงี้ยครับเราจำเป็นเราสามารถที่จะ balance แบบ ความเป็นผู้นำได้ไหมว่าเออเราก็เน้นอบอ้อมอารีมากกว่าไม่ต้องไปบงการไม่ต้องไปสั่งอะไรเงี้ย
อ๋อ คืออย่างเงี้ยอย่างในยุคอย่างที่ผมบอกอ่ะมันก็คือมันขึ้นกับนั้นแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยุคที่อย่างเช่นผู้หญิงเนี่ยมีความสามารถที่ดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม อืม ครับ
ผู้หญิงเดินไปจ่ายตลาดเนี่ยไม่ต้องกลัวสิงโตมาคาบไปกินหรือว่ามีงูเข้ามากัด
<laughs> ครับ เออเออเออ
นึกไหมอุ้มลูกอยู่ไม่ใช่มีนกอีแร้งมาถึงแล้วว่า
ครับ ครับ
นกไม่ใช่นกอีนกอินทรีบินมาแล้วจิกลูกหนีไปซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถูกไหมในเวลาอ่านประวัติศาสตร์มันจะมีผู้อย่างนั้น
อืม อืม อืม
คือกลัวนกอินทรีกลัวนกแร้งมาคาบลูกไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อ๋อ ฉะนั้นผู้ชายก็เลยต้องไอ้นี่นิดนึง
มันก็จะเป็นลักษณะการที่มันก็จะมีลักษณะผู้ชายที่เป็นแนว
aggressive นิดนึง
macho
อืมอืมอืม
ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นพวกฮอร์โมนสูงพวกนี้ก็จะมีความ
อืม
aggressive มาก
อืมอืม
แต่อย่างในปัจจุบันเนี่ย เราสังเกตดูผู้ชายแนวผู้ชายดอกไม้อะ แนวแบบแนว
<laughs> ผู้ชายดอกไม้เป็นไงครับ
อ่ะไม่แบบติ่งเกาหลีไงเขาเรียกอะไรนะ
พี่เป็น อ๋อ แบบว่า อบอุ่นแบบว่าอ่อนโยน
อย่างผู้ชายที่แบบ ใช่ผู้ชายแนวสวย
อื
เออ
ม
ก็จะมีได้รับความสนใจมากขึ้นอะไรมากขึ้นถูกไหมเพราะผู้หญิงเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ครับ อ๋อ ครับ
สามารถดูแลตัวเองได้มากขึ้น
อืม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 
เพราะฉะนั้นผู้ชายเนี่ยบางครั้งก็เป็น ถ้าคุยมันจะยาวแต่อย่างเช่นแบบมันจะมีพวกซีรีส์ญี่ปุ่นบางเรื่องที่เป็นแนวแบบ
อืมอืม ครับ
ผู้หญิงกดขี่ผู้ชาย
<laughs> โอเคโอเคเพราะนึกออกครับนึกออกอ่า
นึกออกป่ะมันจะเป็นแล้วแบบผู้หญิงหลายคนชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าโอเคเขามีความรู้สึกว่าฉันดูแลตัวเองได้ผู้ชายเป็นแค่
อืมอืม เออ
ความรื่นรมในชีวิต
อ่าเหมือนซีรีส์เกาหลีก็มีเยอะนะพี่สไตล์นี้แบบนายยายตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเออเอออ๋อ
ไม่ใช่สิ่งจำเป็นเสมอไป ใช่ เออ มันก็จะมีอารมณ์นี้เกิดขึ้นผู้ชายแนวแบบผู้ชายสวยงามผู้ชายแบบหน้าใสผู้ชายแบบ
อ๋อ โอเคครับ
มันก็ถึงเป็นที่นิยมขึ้นมาได้
โอเคครับงั้นสรุป คำตอบของคำถามข้อนี้ก็คือว่า มันเป็นเรื่องของ ผู้ชายเขาเรียกว่าวิวัฒนาการของผู้ชายที่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดต้องการคนที่มีความเป็นผู้นำหรือเป็น alpha male เป็นจ่าฝูงซึ่งมันมีเสน่ห์อยู่แล้วแหละก็อาจจะมาด้วยนิสัยก็ได้
ทีนี้ก็ ใช่ทีนี้แง่ของส่วนตัวของน้องเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้มันอาจจะเกิดจากการเรียนรู้บางอย่างอย่างเช่นบอกมันจะมีปัจจัยหลายอย่างอาจจะเป็นการเรียนรู้ตอนเด็กที่เขาจะชื่นชมผู้ชายลักษณะอย่างนั้น
อืม ครับ อ๋อ
หรือไม่ก็เป็นเรื่องของการอย่างที่บอกตอนแรกผู้ชายไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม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 
หรือไม่ก็ตอนแรกก็คือผู้ชายเนี่ยเป็นลักษณะแบบ มีความเป็นผู้นำสูงแต่ว่าดูแลเขาแต่ต่อมาเมื่อผู้ชายเลิกแบบเริ่มแบบผ่านช่วงโปรโมชั่นเนี่ยก็จะยังใช้คล้ายๆแบบยังมีความเป็นตัวของเขาเองอยู่ก็คือเป็นลักษณะแบบเอาแต่ใจหรือว่าแบบจอมบงการนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ครับครับครับ
แต่ว่าดูแลน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็จะเสน่ห์น้อยลง
คือเราก็ไม่รู้เนาะเราไม่รู้ว่าปัจจัยไหน
คือมันมีปัจจัยเราพยายามจะอธิบายคร่าวๆกว้างๆเฉยๆว่ามันมีความ
ครับครับครับ ครับ
เป็นไปได้อะไรบ้าง
อืมก็ต้องลองไปสังเกตดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหนถ้าเป็นแบบช่วงเขาเรียก falling in love เนอะช่วงมันจะประมาณปีสองปีหรืออะไรประมาณนี้ไหมครับหรือว่าไงช่วงเฟสนั้น
ไอ้ช่วงโปรโมชั่นนี่มันเป็นจริงเขาจะบอกมัน variation มันสูงมากมันมีความหลากหลายแต่ส่วนใหญ่มันจะตกอยู่ประมาณ3-6
อ๋อเหรอครับ
เดือน
3 ถึง 6 เดือน
3-6 เดือนนี่คือช่วงแบบหน้ามืดตามัวเลยนะคือแบบ
ครับ
กินไม่ได้นอนไม่หลับแบบ
เออเออเออ
ทำทุกอย่างได้เพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในธรรมชาติเนี่ยเขาจะบอกว่าช่วงนี้มันจะคงอยู่ไม่ได้เพราะปัญหาคือมันจะรบกวนชีวิตประจำวันคือการ
อ๋อ อืม ครับครับครับ
คืออย่างทุกวันนี้ก็คือเป็นเรื่องรบกวนการงานแต่ในอดีตก็หมายถึงอาจจะรบกวนการใช้ชีวิตปกติ
อืม
ของคนแต่ยังไงก็ตามช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทำให้เพื่อจะให้แบบ จริงๆคือต้องบอกมันเป็นช่วงที่ทำให้เกิดการอยากจะอยู่ใกล้ตลอดเวลาเพื่อเพิ่มโอกาสการมีลูกการ
อืม
มีเพศสัมพันธ์มีอะไรก็แล้วแต่
อ๋อไอ้
ช่วงโปรโมชั่น
ไอ้ช่วงนี้นี่มันมีตั้งแต่ยุคสมัยเป็นล่าสัตว์หาของป่าเลยเหรอครับช่วงเนี้ย
เฮ้ย อ๋อโปรโมชั่นนี่คือมันธรรมชาติมากทุกคนทุกคือพูดไปเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักนี่หรอกไหม
ไอ้ช่วง อ๋อเหรอฮะ เออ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 
เออ
อ๋อแสดงว่าไอ้ตอนล่าสัตว์หาของป่านี่ก็ไม่เป็นอันล่าสัตว์เลยก็นั่งแบบ
ก็อาจจะแบบหมกมุ่น
อ๋อเหรอครับ
อะไรอย่างเงี้ยทั้งหลาย แต่ก็จะเป็นไงคือทำงานหนักเพื่อเอามาเนื้อสัตว์มาให้หรือว่า
โอเค อืม เออเออ อ๋อ
หาของมาช่วยเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นช่วงที่แบบ intense มากในการที่จะ
อืม
ก็ไม่เกี่ยวกับลูกแต่เป็นเรื่องของการที่แบบ อย่างแค่ยังเป็นแฟนกันอยู่
ครับครับ โอเคครับ